สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้จะพากันมาหาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไว้ถ้ากินยามมันบ่มีค่ะ
มาแม่อ้อยน้องอีคิวพ่อเด่นเนาะ สามคน
แม่ครับ นี่ค่ะ
ดีครับไปหากันเลยฮะว่าน้องอีคิวมาหาหน่อไม้บ่ เออโอ้ดอกไม้อีคิว นี่ดอกไม้ป่า <laughs> อันเพิ่นเฮ็ดต้นประดับเนาะได้เนาะนี่เนาะพี่น้อง หาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี่ หาหน่อไม้เด้อ
หน่อบักใหญ่เลย
หน่อไม้ โอ้หน่อบักใหญ่เลย
เนี่ย
เสียมก็ขึ้นหน่อยแต่สิซับได้อยู่บ่ล่ะ
ถ้าของบ่เอาเสียมใหญ่อันใดเอาบ่ได้เขาก็จงไว้จ้ะ
หน่อไม้เพิ่น โอ้ หน่อบักใหญ่ <laughs> หน่อไม้หน่อเดียวเอายากอ่ะ ได้แล้วเว้ย ได้หน่อไม้แล้วพี่น้องแต่งพร้อมเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดช้าๆมันสิเจ็บม้วนปวดมือนำแรงนะ
มีดมันบ่คมเนาะ
บ่ต้องฟ้าวมีดใหญ่ก็มีอยู่ดิ นี่เฮ็ดคราวเดียว เออปอกน้ำจักหน่อย พี่น้องเอาเอาย่ำนะย่ำนะ พี่น้อง หน่อไม้หน่องามขนาดนี้พี่น้อง เอาไปต้มไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ โอ้หน่อใหญ่เลยพี่น้อง เก็บมันซักออกมาทางนอกพี่ พี่น้อง ได้มาแล้วพี่น้องได้มาแล้วอ่ามื้อนี้พี่น้อง
หน่อใหญ่อยู่จ้ะ
อันแม่อ้อยเป็นอันนางเอกซ่องเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง เอาเคี้ยวเอา เอา <laughs> เอาได้ว่าละบาด
ไป
เออเอาได้ว่าละ
ข้าหลาน บ่เอายาวดอกเอาสั้นๆนี่จ้ะ
พอเด่นเจ็บมือพอเด่นเลย เฮ็ดให้เพิ่นบ่ได้ หาหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เฮ้ยรักษากันข้างหลังกัน ค่อยเอาค่อยเฮ็ดไปมันจะบ่เมียบ่ละ
เขาก็เอาอันที่มันเอาได้
กองไว้ซะก่อน หน่อใหญ่ๆเลยสองสามหน่อเลย เป็นหน่อหนึ่งพี่น้องข้างใน เพิ่นจะหักเอาก่อน โอ้ยเอาถึงแล้วเลย โอ้ นี่รถนะ โอ้พี่น้องนี่เลยครับ มาใหญ่เลย โอ้ออกไปตัดข้างนอกคนละตัดรถยัดใส่ถุงปุ๋ย ขามันก็ซับเอารถ เอาหน่อไม้เด้อพี่น้องเลยเด้อ
อันนี้หน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ไฟป่า
อืม นี่พี่น้องกำลังงามๆเลยพี่น้อง กำลังงามๆเลย
เสียมซับ บ่เข้า
หน่อบักใหญ่เลย เขาอ้อมกอมันก็เห็นพุ่นเออเห็นดอกน้อยบักใหญ่ วันนี้แม่อ้อยเป็นนางเอกช่องเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่จันลาเพิ่นเสียใจเพิ่นทันได้ลูกอยู่ เอ้ยพี่น้อง หน่อไม้ เอานี่ก่อนให้แม่อ้อยเพิ่นมาเอาเพิ่นเอาบ่ได้เจ็บมือว่ะ แม่อ้อยเพิ่นเอาอยู่พุ่นเนาะ แม่อ้อยเพิ่นหักเอาอยู่ ปลาหน่อไม้หมดเลย หมุนน้ำก้นก็มีนะ โอ้ยปลาทั้งนอกก็ได้ดอกเถาะ พี่น้องนอกกำลังงามๆนะ ก็งามๆเลยพี่น้อง เฮ็ดแห้งปานนั้นมันสิเมื่อยน้ำหมูแรงเจ็บ ค่อยๆดึงโน้นวมๆดึง หาหน่อไม้พี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดหยังนั่นล่ะ น้องงามๆเนาะพี่น้อง ไว้มันก็ตัด ตัดพร้อม โอ้ยคนหักแล้วมันขึ้นหม่องเก่าเขาเนาะ เนี่ยมันก็เอาพี่น้อง โอ้ยมันเข้าไปลึกบ่ได้
ซ้ำนั่นแหละก็มีส้ม
ก็ไม่นอกใหญ่เลยพี่น้อง เล่นเมีย มีหมุนป้า เอาน้องใหม่กับ แม่อ้อยพี่น้องมา น้องอีคิวน้องอีคิวรอทั้งนอกเขาเป็นยางปลาบ่เป็นคนเฒ่าหนึ่ง เออ นอนหนึ่ง พี่น้องก็ลังงามๆเนาะเพชรน้องไปสมเลยพี่น้อง น้องไปไฟปลาเลยพี่น้องเนาะ มาสองคนก็ไม่ไหว เล่นเก็บมือผู้เล่นเลยเอาบ่ได้ ปาดพร้อมพี่น้องได้มากกับปาดพร้อม
ใหญ่ปะคะ
ใหญ่
ใหญ่
ที่ว่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เสียงนกยัง นกขับ ใส่ถุง พอเดินเป็นคนลาวน้องก่อนพอเดินเก็บมือเวียงถนัดสำเลยเวียงครัว พาพี่น้องเบิ่ง ธรรมศาสตร์ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ กุนยังไงเนาะ อันนี้ก็แม่น้ำกุดเด้อพี่น้องนี่น้ำกุด พี่ก็มี มีโตมีอยู่เด้บ่ได้ออกมาบ่เดินฟันบ่ได้ ปลาทั้งไตอันนี้ นอใหญ่ๆพี่น้อง ลำก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่านอใหญ่นะ น้อยกำบ่หุ่มนะ <laughs> นอใหญ่นะ มันปนหมุนป้าพี่น้อง
มดแดง
ว่างเด้อ มาบ่ง่ายเลยพี่น้อง อันนี้บ่หมดยังพี่น้องเต็มเลยนะ ใหญ่หัวบ่ พี่น้องธรรมศาสตร์ไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หมดเลย ใหญ่ขั้วนะพี่น้องเนาะ
ป่าโดยตรงเลย
ไม่แม่กระสะติ
บ้านแม่อ้อยเอิ้นหน่อไม้กระสะหน่อไม้อันนั้น ที่หน่อแบบนี้จ้ะ มันสิบ่คือข้างบนที่เขาเอาเนาะ
นอน นี่ต้นยังเท่าเนี่ย
ต้นหมากกระดัน
หมากกระดันที่กินสมบ่ ต้นหมากกระดันเต็มเลยพี่น้อง
กระดันป่าด้วยค่ะว่าไม่กระดันที่เขาเจ้าปลูก
กระดันป่า นี่พี่น้องหน่วยมัน หน่วยหมากกระดันนะ สมขนาดนี้พี่น้องนี่มีอย่างพอเราต้องแช่น้ำไว้แล้วป่านเราต้องแช่น้ำกินนะ อืม ต้องแช่น้ำกินนะพี่น้องนะ โดนโดนเต็มเลยพี่น้อง นี่ขี้ดิน โอ้ยยังกินเลยฮะ ให้กระแตกินนะพี่น้องมากระดัน เต็มเลย ไว้เพิ่นเอาหน้าใหม่พี่น้อง ครับ นี่ก็เอามาทอนกันก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วพี่น้องเนาะ ก็กะว่าให้มันได้นอกสม ไปแต่กินย่ำบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เรียนมื้อดีพอเรียนก็สิพามาไว้ไม่ไหวมาเอาตลอด ว่างๆก็มาเอาหน่อไม้ไปไปเฮ็ดตอนกินตอนมันหนานบ่มีนะ หนานบ่มีมันสิ มันมีอยู่ดอกแต่มันขึ้นน้อยๆเนาะหมูเนาะ
มันขึ้นเหี่ยว
มันขึ้นเหี่ยวคันถ้าแม่นอัน เฮามาช่วงหน้าฝนนี่ก็น้อยๆใหญ่จังซี่ เฮาเป็นหน่อไม้ส้มไว้เนาะพี่น้องเนาะ มีดน้อยโพดออกมาก็มันเจ็บมือ ยามนั้นมันปวดมือเฮานำมื้อแลงเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดประจำนะพี่น้องถ้าเฮาได้เฮ็ดประจำ มันก็บ่เป็นหยังดอกอันนี้โดนๆถึงบ่ได้มาเฮ็ดจังซี่ นี่วันนี้ก็จะได้อยู่บ้านตลอดละ มาใหญ่เติบเนาะ มือเติบ
ป่านี่
คือเขาจะต้มแหนงทุบๆเนาะแหนงว่าต้มทุบๆๆไม่กินแบบแซ่บๆพี่น้อง นี่ มางามขนาดเลยพี่น้องเนาะนี่ มันแผ่นบ่ได้บ่เฒ่า
ตั้งเฮ็ดเป็นรูปอันนั้นได้เยอะบ่
เลย
รูปหน้าปก
ได้บ่ได้
ไง
เดี๋ยวพอเด่นเดียวเฮ็ดหน้าปกให้เด้อ โยนออกมาเลย คล่องแคล่วขนาดนี้พุ่นนะคล่องเกี้ยวว่า ได้หลายเติบแล้วพี่น้องนะ เอาไปไว้เขาจะไปไว้ก่อน ให้น้องชมบรรยากาศไปนำเนาะ บรรยากาศต้นไม้ต้นไหลไปนำพี่น้อง โอ้เขี้ยเต็มเลยว่ะ ซึ่งคุณเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บกระสอบ
โอ้น้ำ อย่างที่มือบาดเลย มือแรกก็จะจมยังกระเถา
เมื่อย
มี
ระบายสี
สบายสิเบิ่งป่าเด้อนางเบิ่งป่าเด้อ
เออ
พี่ชิวนางเบิ่งป่ารออยู่นี่เด้อ
เออเออ
พอเด่นพอเด่นกับแม่ไว้จะไปหาหน่อไม้จักหน่อยกันเด้อ
อันหิว
เออ
ครับเด้อ
ครับผม
ครับผมครับผม
คันหิวข้าวก็กินเด้อ
เบิ่งแผลประเด็น
ครับผมใช่
เบิ่งแผลเบิ่ง
มันใคร
คันหิวข้าวก็กินเข้าใจบ่
อ่ะครับผมด้วย
ครับผม
ตำรวจตำรวจครับผมแบบใด ตำรวจเห็นแบบใด
ตะเบะ
อะแบะ
แบบนี้อ๋อครับผม
ตะเบะ
อะแบะ
ไป
ตะเบะนั่นนะแม่
เดี๋ยวผู้เรียนไปเอาน้ำใหม่กันเด้อจักหน่อยก่อน ไปแต่งสุดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิได้พร้อมที่จะเข้าป่าแล้ว ยายจันราฝากจอง
พร้อม พร้อมที่จะไปเข้าป่าแล้ว
เอาแม่งยังวะนี่
จักจั่น
เบ้ามันเด้อนี่พี่น้อง จักรจันเป็นเบ้ามันเนาะ บ่เป็นตัวมันได้เท่ามันออกแล้ว
ลอกคราบแล้ว
ลอกคราบบ่นี่ แมงจักรจันแมงจักรจัน เอาต้นหวายพี่น้อง
กกว่า
พวกหวายใหญ่
ตั้งแต่แม่อ้อยยังบ่ทันได้เกิดได้กกว่ากกอยู่
อ๋อคือมีต้นไม้ทั้งเขี้ยไม้เนี่ย
กาฝากดี
ฝากแล้วพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าต้นใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่สามสี่ต้นพี่น้องนี่ สามต้น วันนี้ทั้งใต้นั่นเป็นหนองน้ำกุดเนาะพี่น้องเนาะเขาก็จะไปหาในป่านี่แหละพี่น้องหาหน่อไม้จักหน่อยไปไม่ไหวเดินทาง เขาก็หาไปน้ำมันนี่แหละพี่น้อง เบิ่งธรรมศาสตร์ไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะป่าเห็ดแหละพี่น้อง แต่มาบ่เคยได้เห็ดจักเที่ยหรอก
สวัสดีค่ะ
ดีครับ ไปหาเห็ดหยังเห็ดดำ
อืม
เห็ดดำอยู่ไส
เรียกที่ปวก
โอ้เห็ดปวกเออเธอเธอ เยี่ยมเลย หาเห็ดปวกหาเห็ดปวกเห็ดดำว่าซั่น อ่าน้องอีคิวบอก เห็ดทานนะ อ่ะไป พี่อ้อยคนก็หาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอเด่นนำไปถือถุงให้เราซื่อๆพอเด่นเอาบ่ได้ เจ็บมือเจ็บมือ ก็ไฟอันนี้ก็น้ำหลายๆเลย น้ำเยอะมากเลย
อ้อยบ่มีแฮง
โอ้เท่านอพุ่นบักใหญ่เลยเห็นบ่
ทางใต้
พูนกว่าพุ่น เดี๋ยวเห็นบ่เอา ป๊าดนอนี่ก็นอบักใหญ่เลยเอาเอาดึงได้บ่
ถึงบ่ได้แฮงอะเนาะ
ป๊าดน้ำถึงหัวเอาออกก่อน ป๊าดหน่อไม้ยังบ่ยอใหญ่ล่ะพี่น้องบ้าน ลุกก็ทางในละเอายากเอาเสียงผู้ใดกันในป่าน เสียงงาใหม่ตก ดอใหญ่ๆเลยพี่น้อง แห้งเลยพี่น้อง คือว่าน้อยใหญ่เติบทั้งหลังก็มีเถาเอ้ย
ตัดออกก็ หนัก ตอนนี้ก็สิบ่แม่นครึ่งกิโลคุณบ่เนี่ย
ก็ติดอัน รถเฮานี่เฮาก็ไปไว้แล้ว นอใหญ่ๆเลย นอหนึ่งข้างใน นอหนึ่งหนึ่งนอหนึ่งหนึ่ง มันซุ่ม นอใหม่ก็เรียกออกเนาะพี่น้องเนาะ มันชุ่มมันชุ่ม <laughs> ข้านเขาไปเอา มันตัวหน่อยมันเขาง่ายออกง่าย
ขอมันให้ละเอียด
ตะขอ มันยากว่าเถอะ ตัวตัดมันก็ยาว หมดหมด หมดอะไร
มดยุ่ง
อ๋อหมดมือ
แสดงว่าห้อยเพิ่นอยู่นี่
ลงมาเลย
อ๋อ ไหลลุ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 ลงมาเลยนะ
โอ้มีตีตัวเลย
โอ้ มันซักตีนนางละได้เทื่อหนึ่ง
เจ็บเลย
เจ็บเลย
อันนี้ เขาเจ้าไปต้อยบักม่วงเลย ต้อยบักม่วงเขาไม่กินเลย
ว้าวดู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 
ไม่เอาอะไร
ไม่ต้องเอาปล่อยให้เพื่อนปีนต่อ
เอาง่ายเลยพี่น้อง เอาไฟปลาด้วยพี่น้องเด้อ ตัวนั้นมาตัดกันแล้วใส่ ว่าสิได้ตัดเอาขวานเฮ็ดยำเนาะเป็นหน่อไม้ส้ม
ก็ต้องไปหาซื้อขวดน้ำน้อยมาอัดใส่หน่อไม้ส้ม
ตัดซื้อ
ซื้อมาสักสองแพ็คสามแพ็ค
ซื้อใส่
ร้านค้า
เขาขายซั่นบ่ น้องเบิ่งนอนนี่น้องใหญ่เลย ตัวนี้ก็ใหญ่ มีกี่หน่อ ดูก่อน มีมดด้วย เดี๋ยวเอาเอาได้
มีสองหน่อด้วยต้องโยนไป
เอาถุงก่อน ห่อน นอนหนึ่งข้างใน เอาหน่อไม้พี่น้องเอาหน่อไม้เอาหน่อไม้ มีดมาดูเถอะ ดึงบ่ได้เลย แจ้งแจ้งแจ้ง ปลาจังไหนก็จะปลาได้
ปาดหักนี่
คือบ่เข้า
หักใน มาให้น้องปาด
เอ้ยตัวนี้แข็งตัวนี้ แข็งไว้เนาะ ปาดยากขนาด พอยากแล้วมันมันมันไปน้ำมันนั่นเนาะ
มันงอ
ง้อบ่
มันอ่อนๆยังไงแต่มันงอ
บ่ไอ้ดึงให้ งะอันนี้ออกแล้วนะ งะไปพูน เออ
ดึงลงดึงลง
ปอดตัว รีบกันไว้ครับเนาะ นี่ บ่ได้ว่าเอาหัวนะ
ต้องตัดลงเลย
บ่มีแห้งเลยข้างซ้าย หมุนเนาะ จับหมุน มันจะเอา เอาตีงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอายากวันนี้เอาอยู่
ตั้งขาก่อน อ่ะอย่าไป
เอายากเลย งอขึ้นน้ำต้นไป ตอนยังบ่หลุดลงอยู่ โอ้ยบ่หลุดลงบาด <laughs> ยังบ่หลุดลงอยู่เนาะ แน่นติ๊กเลย เอายากแท้ หมดก็ให้แล้วนะเฒ่า
แล้วก็ออกเลย
ซ้ำนี่ละ นอนเดี๋ยวยากก็มู ครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ ได้หลายบันไดเขี้ยวเอากระสอบเอาเนาะ เออได้กระสอบหนึง นี่เนาะพี่น้องครับอันนี้นึงเดี๋ยวเฮาไปเทเบิ่งในเฮียนนำกันว่าเฮาสิได้ไหนหลายบันไดเฮามาเอาหน่อไม้มื้อนี้เนาะพี่น้องนะครับกับกับพี่เขี้ยว กับแม่ไว้มื้อนี้เฮามาหาหน่อไม้
จ้า
มาสองสามคนเฮา
เมื่อยคัก
แม่
เมื่อยหมูป่า
มันแดดมันแดดแดดแดดก็ฮ้อนเนาะพี่น้อง แดดฮ้อนพี่น้อง เออไปเฮามีอะไรบัด ไปขึ้นหน้ารถเออไป ครับหน่อไม้ที่ไปหามานี่เนาะ เออใช่ใช่เปียก โอ้ไปหลายเติบเลยพี่น้องไปหลายเติบไปหลายเติบ ว่า เออ ไปหลายเติบ
หาเอามือละเล็กมือละน้อย มื้อหน้าพ่อใหญ่หวันว่างให้เพื่อนพาขี่เรือข้ามคุดไปเอา
ไปเอาฟังพุ่นเนาะ
ไปเอาฝั่งตรงข้ามมันจังซี่ได้หลาย
เนาะ
อันนี้มันเข้าไปเลิกบ่ได้ย่าน
ก็ถือว่า ก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะครับ ครับ
ย่านรถออกมาบ่ได้ย่านฝนตกค่ำ
คลิปนี้พอได้ก็จะจบน้ำแม่ไว้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจะพอกันไหม ตอนเพิ่นปอกเนาะพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ